The law of karma. Remember this in your mind. Avoid the bad, do only good. Purify your mind. When you die, you'll go to heaven. You have to know, and you must know, life's in the cycle of samsara. There is no way to get away under the law, the law of karma.
ลูกได้มีโอกาสมาสร้างบารมีกับหมู่คณะครั้งแรกเมื่อปีพศสองห้าสามศูนย์จะอ่านเร็วสักนิดหนึ่งนะจ๊ะเพราะว่าเมาแตกแหลกลามานานเดี๋ยวมันจะดึกไป โดยคำชักชวนของกัลยาณมิตรท่านหนึ่งขณะนั้นลูกเป็นครูได้พานักเรียนที่ลูกสอนมาด้วยประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ คนติดต่อกันอยู่ประมาณสามปีอ่านเร็วขนาดนี้ตามทันไหมจ๊ะ ต่อมาลูกได้ย้ายที่ทำงานใหม่จึงไม่ได้พบกับกัลยาณมิตรท่านนั้นอีกลูกเลยห่างหายจากวัดไปนานถึงสิบห้าปี แล้วกัน กระทั่งปีสองห้าสี่แปดก็ได้มีกัลยาณมิตรอีกท่านหนึ่งมาชวนให้ลูกขึ้นพนาวัด เห็นไหมจ๊ะว่าโลกขาดกัลยาณมิตรไม่ได้ ทำให้ลูกพบกับประสบการณ์ภายในที่ดีมากๆเห็นองค์พระ ผุดขึ้นมากลางท้องลูกองค์แล้วองค์เล่า ลูกสุขใจมากสุขดีที่หนึ่งเลยเจ้าค่ะ ลูกเป็นลูกคนโตของครอบครัวมีน้องสี่คนพ่อของลูกทำงาน รับราชการกรมชลประทานกระทรวงเกษตร ซึ่งคุณแม่เป็นแม่บ้านคุณพ่อชอบดื่มเหล้าและเล่นการพนัน มักจะติดพันอยู่กับเพื่อนเดือนหนึ่งจะกลับมาบ้านสี่ห้าครั้ง ลูกๆและคุณแม่จึงอยู่กันด้วยความลำบาก คุณแม่เกิดน้อยใจคุณพ่อไม่สนใจครอบครัว จึงประชดด้วยการเล่นไพ่โอ้ บางครั้งทั้งคุณพ่อคุณแม่ก็พาเพื่อนบ้านมาดื่มเหล้า หรือเล่นไพ่ที่บ้านแล้วก็ทะเลาะกันบ่อยครั้ง คุณแม่เคยหนีคุณพ่อไปอยู่ที่บ้านญาติหลายครั้ง แต่ไม่นานคุณพ่อก็ไปตาม ขอให้คุณแม่กลับมาดูแลลูก ก็กระทำกันไปอย่างเงี้ย กอดกอดว่าว่าวนวนงอนงอนแล้วก็ว่าว่าวนวนกันกระทั่งลูกๆก็เริ่มโตเป็นสาว คุณพ่อก็เลยเป็นห่วง ลูกสาว จึงหันมารับผิดชอบครอบครัวมากขึ้น คุณแม่ก็เลยลดการเล่นไพ่ไปด้วย เมื่อคุณพ่ออายุได้หกสิบสองปีป่วยเป็นโรคไส้ติ่งอักเสบ แต่พอแต่หมอวินิจฉัยโรคผิด <laughs> วินิจฉัยโรคผิดว่าเป็นโรคกระเพาะอักเสบ ให้ยามาทานไปสี่วัน นี่ไส้ติ่งนะ <laughs> อาการปวดก็ยิ่งรุนแรง วันที่ห้าลุงยังพาไปหาหมอประจำตัวคุณหมอเอ็กซเรย์ดู โอ้ไส้ติ่งแตกเป็นหนองจับอยู่ที่ลำไส้ จึงผ่าตัดเอาลำไส้ออกส่วนหนึ่ง ปึ๊ดนั้นมา ตั้งแต่นั้นมาคุณพ่อก็หยุดดื่มเหล้าไปเลยค่ะ ลูกก็นึกในใจ คุณพ่อน่าจะเป็นไส้ติ่งตั้งนานแล้วจะได้หยุดเหล้า เอ๊ะทำไมเก่งอย่างนั้นนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยา <laughs> ครั้งหนึ่งคุณพ่อเคยประสบอุบัติเหตุเฉียดตายเร็วขนาดนี้ทันไหมจ๊ะ เหตุเกิดเมื่อเดือนตุลาคมสองห้าสี่แปด เรื่องมีอยู่ว่าวันหนึ่งคุณพ่อขี่มอเตอร์ไซค์เพื่อจะไปคุยเรื่องงานทอดกฐินกับเพื่อนต่างหมู่บ้าน ระหว่างทางขากลับขณะพ่อขี่มอเตอร์ไซค์มาถึงตรงหน้าร้านขายรถปิกอัพมือสอง จู่ๆรถปิกอัพคันหนึ่งที่จอดอยู่ในเต็นท์ซึ่งเป็นเนินสูงกว่า <laughs> สูงกว่าถนนเนี่ยพอสมควร มันไหล เลิบ พ่อมากไหลลงมาหาพ่อ พ่อจึงหักหักหลบรถคันนั้นไปที่เกาะกลางถนน ระหว่างนั้นก็มีเก๋งอีกคันหนึ่ง ตามหลังมา ได้เฉียวชนจนพ่อกระเด็นตกจากรถ สลบไปเลยพอเต็กตึงยังมารับพ่อไป แต่ว่าระหว่างทางนั้นพ่อแค่สลบ พอพ่อสลบไปพ่อบอกว่าพ่อเห็น ไอ้ตอนไม่สลบไม่เห็น เห็นตอนสลบ เห็นห้องสี่เหลี่ยมมืด มืดกว้าง มีคนถูกไฟไหม้ท่วมตัว ร้องขอความช่วยเหลือ <laughs> มีเจ้าหน้าที่ <laughs> นุ่งผ้ายักรั้ง สีแดง ไม่ใส่เสื้อสวมสร้อยคอ เขาก็ถามพ่อว่า มาทำไม ยังไม่ถึงเวลาของมึงนะ ไอ้คนพวกนี้พวกนี้นี่ไม่ใช่ทางนี้นะ มันชอบสูบบุหรี่เสพยาเสพติด มันชอบกินเหล้าเมาไม้สุดท้ายมันก็ต้องมาเจออย่างเงี้ยเงี้ย วันแล้วก็ไล่ตะเพิดพ่อพ่อกลับไปเดี๋ยวนี้ พ่อก็เลยกลับมา ไม่งั้นอยากจะอยู่ดูต่อหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แล้วพ่อก็ฟื้นขึ้นมาเลยเนี่ยโอ้ พ่อมีการตกใจและหวาดกลัวกับสิ่งที่เห็นอยู่ตั้งหลายวันทีเดียว ตัวลูกเองเนื่องจากเป็นลูกคนโต ต้องรับรู้และเจ็บปวดทุกครั้งที่เกิดปัญหาขึ้นในครอบครัว ครอบครัวของลูกนั้นถูกดูถูกดูแคลนจากคนรอบข้างประจำทำให้ลูกมีจิตใจมุ่งมั่นที่จะเอาชนะคำครหาให้ได้ ลูกทำทุกอย่างที่จะสามารถช่วยเหลือครอบครัวได้ ลูกตั้งใจเรียนเอาจริงเอาจังกับชีวิตมาก ตื่นตีสองอ่านหนังสือเพราะเงียบสงบเงียบสงัดทำให้มีสมาธิดีมาก จนถึงตีห้าลูกจะนอนมาตื่นอีกทีหกโมงเช้า จนทำให้ลูกสอบเข้ามหาลัยศิลปากรคณะอักษรศาสตร์ได้ และก็ได้อาศัยทุนของอดีตสสตระกูลเก่าแก่ท่านหนึ่ง และก็ได้ของมหาลัยจนจบการศึกษาปริญญาตรี ต่อมาลูกก็สอบเป็นครูได้สอนอยู่ในจังหวัดที่ลูกอยู่ ขณะนั้นลูกอายุยี่สิบสามปี ลูกเป็นครูผู้สอนอยู่หกปีต่อมาเปลี่ยนสายงานมาเป็นนักวิชาการศึกษา อยู่สำนักงานศึกษาธิการอำเภอ ลูกสอบเลื่อนชั้นการงานขึ้นเรื่อยๆปัจจุบันลูกเป็นข้าราชการ ซี แปด ค่ะ ลูกสมหวังในเรื่องการเรียนการงานแต่ในเรื่องในด้านความรัก ลูกมักกลับต้องมาลงเอยกับชายที่มีเจ้าของแล้ว สามีอายุมากกว่าลูกถึงยี่สิบแปดปี เขาเป็นผู้บังคับบัญชาในสายงานของลูก และเรามีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคน ลูกต้องตกอยู่ในฐานะ กินน้ำใต้ศอก แต่ลูกขอสารภาพด้วยความจริงใจสุจริตใจว่าลูกเลิฟเขามาก แม้จะเป็นน้ำใต้ศอก เราพบกันเพียงระยะสั้นก็ต้องเลิกร้างกันไปอย่างถาวร ชีวิตก็อย่างนี้นะ หลังจากนั้นก็ได้มีผู้ชายมาจีบลูกอีกหลายคน แต่ละคนล้วนแต่มีประสบการณ์ มีครอบครัวแล้วทั้งนั้น ลูกเคยประสบอุบัติเหตุที่ศีรษะอยู่สองครั้ง ครั้งแรกลูกกระเด็นตกจากรถยนต์ประจำทางเพราะยางรถแตก สลบไปหกชั่วโมง <laughs> อีกครั้ง ลูกได้ผ่าตัดที่หนังตา หลังผ่าตัดลูกปวด แผลมากจนน็อกตกจาก โถส้วม ศีรษะฟาดกับผนังห้องน้ำ <laughs> หมดสติไปประมาณหนึ่งนาที รุ่งเช้าลูกรู้สึกมึนงงที่ศีรษะ และชาที่ขาทั้งสองข้างเหมือนมีหินหนักๆมาถ่วงไว้จนเดินไม่ได้ คุณพ่อก็ ไปหาร่างทรง เขาทักว่าลูกไปบนไว้แล้วไม่แก้บน นี่เขาเพียงเตือนนะ และลูกก็เคยบนไว้จริงๆค่ะอ่าแล้วกัน <laughs> หลังจากแก้บนขาที่หนักก็หายเป็นอัศจรรย์ ลูกมีเรื่องแปลกอยู่เรื่องหนึ่งค่ะโอ้ต้องอ่านเร็วๆแล้วล่ะ คือครั้งหนึ่งลูกได้เดินทางไปกราบหลวงปู่รูปหนึ่งที่จังหวัดหนองคายทันไหมจ๊ะฟังทันไหม ไปกับคณะผู้สูงอายุที่ชอบทำบุญพอไปถึงตะวันก็ตกดินไปแล้ว รถได้เข้าจอดที่หน้ากุฏิของหลวงปู่ พอลงจากรถปุ๊บลูกก็มีอาการเหมือนตกอยู่ในภวังค์มองไปเห็นเป็นบ้านทรงไทยเก่าโบราณ สวยงามไม่เหมือนในเมืองมนุษย์ เป็นบ้านขนาดย่อมย่อมมีประมาณสิบหลังเรียงเป็นแถว มีเด็กไว้ผมจุกหลายคนวิ่งเล่นหยอกล้อกันอยู่ที่พื้นดินหน้าบ้าน ส่วนผู้ใหญ่เป็นคนแก่นั่งคุยกันบนอยู่บนชานบ้าน ลูกมองดูนิ่งๆและคิดว่าคงเป็นชาวบ้านมั้ง จึงนึกอนุโมทนาในใจว่าเออชาวบ้านที่นี่ใจบุญจังสร้างบ้านอยู่ติดวัดเลย สงสัยจะคอยอุปถากหลวงปู่ สักพักลูกก็ถูกเรียกไปกราบหลวงปู่ฟังธรรมะท่านอย่างซาบซึ้งปิติจนน้ำตาไหล แล้วเข้าที่พัก พอรุ่งเช้าลูกจะเดินไปเล่นในหมู่บ้านที่ลูกเห็นเมื่อคืนนี้ แต่กลับว่าไม่มีบ้านสักหลัง เห็นเพียง ห้องสุขาเก่าๆหนึ่งหลัง ที่ฝาและหลังคาเป็นสังกะสีเก่ามาก ไม่ยักเห็นบ้านสวยๆ <laughs> มีเถาวัลย์ขึ้นตามหลังคาแล้วก็มีต้นไม้ใหญ่ขึ้นอยู่ไกลๆลูกแปลกใจว่าโอ้โหแล้วบ้านหลายหลังที่ลูกเห็น เมื่อคืนนี้คืออะไรจึงไปกราบเรียนถามหลวงปู่หลวงปู่ท่านก็บอกว่าดีแล้วที่เห็นน่ะ เขาเป็นชาวลับแล มาอนุโมทนาบุญด้วย เราก็จำเหตุการณ์นั้นมาตลอดสงสัยว่าเอ๊ะมันเป็นไปได้อย่างไรแล้วทำไมเราเห็นอยู่คนเดียว น้องเขยลูกทำงานกรมชลประทานเป็นคนนิสัยดีเรียบร้อยรักครอบครัวดื่มเหล้าเบากาตามสังคมขี้เมา เมื่อวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมสองห้าสี่หนึ่ง เขาได้ไปดื่มเลี้ยงฉลองงานปีใหม่ในหมู่บ้าน ขากลับระหว่างทางได้ขี่มอเตอร์ไซค์ปะทะกับรถปิกอัพที่วิ่งสวนมาอย่างแรง น้องเขยพร้อมรถมอเตอร์ไซค์ตกลงไปในน้ำนี่ ประมาณยี่สิบนาทีเขาก็นำร่างขึ้นมาปรากฏว่าเสียชีวิตแล้วอายุได้สามสิบสามปี คำถามกรรมใดทำให้คุณหมอวินิจฉัยโรคคุณพ่อผิดจนไส้ติ่งแตกหนองไปจับลำไส้ ที่รักษาหายได้ไม่มีอันตรายเป็นเพราะเหตุใดคะ จะต้องแก้ไขวิบากกรรมนี้อย่างไรคะ กรรมใดทำให้รถปิกอัพที่จอดอยู่เฉยๆไหลมาหาคุณพ่อนี่ดูเห็นไหมเวลามันมีวิบากนี่ ทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้น ภาพที่คุณพ่อเห็นช่วงที่หมดสตินั้นคืออะไรคะ นี่ มีผลต่อชีวิตคุณพ่อหรือไม่หากมีผลจะแก้ไขอย่างไรคะ ตามทันไหมจ๊ะ บุพกรรมใดลูกจะมีชีวิตที่ลำเค็ญและประสบปัญหาครอบครัวตั้งแต่ยังเด็ก โดยเหตุใดลูกจึงมีสติอดทนต่อสู้ชีวิตได้สำเร็จคะ ลูกควรมาปฏิบัติอย่างไรจึงจะได้ไม่ต้องมีบุพกรรมเช่นนี้อีกคะก็ทำแบบมานพหนุ่มมานพหนุ่มสิจ๊ะ กรรมใดจึงมีแต่คนที่มีครอบครัวแล้วมาชอบลูก และลูกต้องมีสามีที่มีอายุมากกว่าถึงยี่สิบแปดปี และทำไมลูกจึงรักอดีตสามีคนนี้อย่างมากมายทั้งๆที่เขามีภรรยาแล้ว แต่ลูกลูกสาวของลูกอดีตสามีและภรรยาของอดีตสามี เราทั้งสี่คนเคยมีบุพกรรมร่วมกันมาอย่างไรจึงจะมาจึงมาเจอกันชาตินี้ ชาติต่อไปลูกจะต้องมาเจอแบบนี้อีกไหมคะ และลูกชอบเปล่าล่ะ เพราะชาตินี้ลูกได้แผ่เมตตาแผ่บุญให้ทั้งเขาและภรรยาเราขออย่าได้เจอกันอีกเลย ทำอย่างไรลูกจึงจะหมดวิบากกรรมนี้คะ บุพกรรมใดลูกป่วยเป็นโรคลิ้นหัวใจโป่งพองเลือดเลี้ยงหัวใจไม่สม่ำเสมอเป็นตะคริวที่หัวใจแทบเอาชีวิตไม่รอด ที่หายได้เพราะเหตุใดคะ กรรมใดทำให้ลูกประสบอุบัติเหตุที่ศีรษะถึงสองครั้งในครั้งที่สองมีอาการชาที่ขาจนเดินไม่ได้ พอแก้บนจึงหายเป็นเพราะเหตุใดคะ บ้านเรือนไทยรวมถึงเด็กและคนแก่ที่ลูกเห็นใช่ชาวลับแลไหมคะ แล้วทำไมลูกจึงเห็นได้ได้เพียงคนเดียวเขาต้องการอะไรคะ มีความเกี่ยวข้องกับลูกไหมคะ ชาวลับแลเขามีความเป็นอยู่อย่างไรเป็นกายละเอียดแบบภูมิเทวาใช่ไหมคะ ทำบุญกรรมมาอย่างไรจึงไปเกิดเป็นชาวลับแลคะ บุพกรรมใดทำให้น้องเขยของลูกต้องมาประสบอุบัติเหตุ มอเตอร์ไซค์ชนรถปิกอัพแล้วตกน้ำตายคะ พ่อของลูกบอกว่าน้องเขยมารับเคราะห์แทนลูกจริงหรือไม่คะ ก่อนตายเขามีนิมิตอย่างไรตอนนี้เขาอยู่ที่ไหน บุญที่ลูกอุทิศให้ทุกครั้งเขาได้รับหรือไม่คะ มีข้อความใดฝากถึงภรรยาเขาและลูกของเขาหรือไม่คะ เขาต้องการอะไรหรือเปล่าคะ คุณพ่อคุณแม่ตัวลูกและลูกสาวลูกเคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาอย่างไร ทำไมชาตินี้ลูกจึงพลัดพรากจากหมู่คณะมานานถึงสิบห้าปี ตัวลูกเขาอยู่ในสมณเพศหรือเปล่า ลูกอธิษฐานจิตเขาเกิดเป็นเพศชายพบวิชาธรรมกาย ในบทตลอดชีวิตทุกภพทุกชาติไปทำอย่างไรจึงจะเป็นไปได้คะ พุทธนอนที่แล้วลูกมีผลการปฏิบัติธรรมเป็นอย่างไรได้กลับดุสิตบุรีและได้ลงมาสองรอบหรือไม่คะ ลูกจะมีโอกาสลงมาเกิดรอบสองในชาติต่อไปหรือไม่คะต้องทำอย่างไรคะ อ่านอย่างนี้ทันไหมจ๊ะ พระอาจารย์ลูกได้เมตตาชี้นำให้ลูกอยู่ในบุญตลอด จะทำให้ลูกมีผลการปฏิบัติธรรมที่ดีและมีแรงบันดาลใจจัดทำโครงการปฏิบัติธรรมในหน่วยงาน ได้เป็นผู้นำบุญอย่างเต็มตัวจนปัจจุบันนี้ออกเป็นผู้นำบุญเนาะ พระอาจารย์เคยเกี่ยวข้องกับลูกมาอย่างไรเคยสร้างบารมีกับหลวงพ่อและหมู่คณะมาอย่างไร หมู่พุทธันดรที่ผ่านมาท่านมีผลการปฏิบัติธรรมเป็นอย่างไร จะได้กลับดุสิตบุรีและจะได้ลงมาเกิดรอบสองในชาติต่อไปหรือไม่คะ อืมคำถามเดียวกันเลย หลับตาฝันเป็นตุเป็นตาตื่นขึ้นมา แล้วก็นำมาไล่ฟังเป็นนิยายปรัมปรากันจ้า หมอวินิจฉัยโรคคุณพ่อผิดจนไส้ติ่งแตกหนองไปจับลำไส้เพราะ กรรมฆ่าสัตว์ทั้งในอดีตและปัจจุบันมาทำเป็นอาหาร เช่นจับปลามาผ่าท้องทั้งเป็นๆเป็นต้นมาส่งผลจ้า ที่รักษาหายได้ก็ด้วยบุญที่ทำตามประเพณีเช่นถวายเภสัชยารักษาโรคทั้งในอดีตและปัจจุบันมาส่งผลจ้า จะแก้ไขก็ให้สั่งสมบุญทั้งบุญทั้งทานศีลภาวนาปล่อยสัตว์ปล่อยปลา แล้วอุทิศบุญไว้ให้สรรพสัตว์ที่เคยเบียดเบียนเหล่านั้นบ่อยๆจ้า การที่ลูกพูดว่าถ้าคุณพ่อเป็นไส้ติ่งแตกตั้งแต่อายุยังน้อย วันนี้คงจะเลิกดื่มเหล้าไปแล้วนั้นก็ไม่ได้มีวิบากกรรมใด เพราะไม่ได้พูดด้วยความปรารถนาร้ายแต่ตั้งใจท่านเลิกดื่มเหล้าจ้า รถปิกอัพที่จอดเฉยๆไหลมาหาคุณพ่อจนทำให้เกิดอุบัติเหตุเพราะ กรรมในอดีตเมื่อดื่มน้ำเมาแล้วก็ทะเลาะวิวาท จนทำให้คู่กรณีบาดเจ็บสลบไปเนี่ยมาส่งผลจ้า แต่ไม่ตายเพราะว่าไม่ได้ทำให้เขาตายจ้า ภาพที่คุณพ่อเห็นช่วงหมดสตินั้น เป็นภาพนิมิตเก่าในชาติอดีตที่คุณพ่อเคยดื่มเหล้าแล้วไปอยู่ยมโลก มาฉายเห็นด้วยกรรมดื่มเหล้าในปัจจุบันบันดาลจ้า แต่พ่อไม่กลับเนื้อกลับตัวหักดิบเลิกดื่มเหล้าอย่างจริงจัง และหันมาทำทานรักษาศีลเจริญภาวนาอย่างจริงจัง ก็จะต้องย้อนกลับไปสู่ยมโลกอีกรอบหนึ่งจ้ะ เรามีชีวิตลำเค็ญและประสบปัญหาครอบครัวตั้งแต่เด็กเพราะ กรรมในอดีตสมัยเป็นเจ้าสมัยเป็นผู้ชาย ได้คบคนพาลชักชวนไปดื่มเหล้าเจ้าชู้เล่นการพนันมาส่งผล แต่ต่อมาภายหลังได้พบกัลยาณมิตรแนะนำให้หันกลับมาทำความดี ได้เลิกหักดิบจากสิ่งเหล่านั้นโดยบุญนี้จึงทำให้มีสติ และอดทนต่อสู้ชีวิตจนสำเร็จจ้า เราจะต้องไปคบคนพาลในคบบัณฑิตนักปราชญ์ และทำหน้าที่กัลยาณมิตรชักชวนคนทำความดี อีกทั้งมันทั้งสมบุญทั้งบุญทั้งทานศีลภาวนาและอธิษฐานจิตมันล้อมกรอบเอาไว้ให้ดีจ้า ลูกมักจะมีคนที่มีครอบครัวแล้วมาชอบลูกเพราะ กรรมในอดีตสมัยที่ลูกเป็นผู้ชายลูกมีภรรยาแล้ว ชอบมีบ้านเล็กบ้านน้อยไปเรื่อยๆแม้อายุมากแล้วก็ยังชอบทำอย่างนั้นอีกมาส่งผลจ้า ลูกต้องมีสามีอายุมากกว่าถึงยี่สิบแปดปี แล้วก็รักอดีตสามีคนนี้มากๆทั้งๆที่เขามีภรรยาแล้วเพราะ กรรมดังกล่าวของตัวลูกตอนที่มีภรรยาแล้วในอดีตนั่นแหละ แล้วก็ มีมีภรรยาน้อยเรื่อยๆหลวงหนึ่งหลวงสองหลวงสามไปเรื่อยๆแม้มีอายุมากแล้วก็ยังมีหลวงถัดๆไปอีก มาส่งผลจ้ะ กับความผูกพันกับอดีตสามีคนนี้ในปัจจุบันเป็นหลักจ้า เป็นกรรมเก่าของตัวลูกและเป็นกรรมใหม่ของอดีตสามีคนปัจจุบันจ้ะ ตัวลูกลูกสาวลูกอดีตสามีและภรรยาของอดีตสามี มาเจอกันในชาตินี้และทำให้มีเหตุการณ์ที่พัวพันกันเพราะ เป็นกรรมเก่าของตัวลูกดังกล่าวเป็นกรรมใหม่ของอดีตสามี ส่วนภรรยาของอดีตสามีมีเศษกรรมกาเมของตนเองกรรมส่วนตัว จึงทำให้มามีสามีเจ้าชู้อย่างนี้จ้า ส่วนลูกสาวของลูกก็มีเศษกรรมกาเมเจ้าชู้สมัยที่เขาเป็นผู้ชาย มาส่งผลให้มีครอบครัวอย่างนี้ กรรมใกล้เคียงกันทั้งสี่คนยังทำให้มาพัวพันกันในปัจจุบันจ้า จะแก้ไขลูกต้องหักดิบเลิกกินน้ำใต้ศอกใครแล้ว น้ำใต้ศอกใครน้ำใต้เข่าใครก็ไม่เอา เราต้องดื่มน้ำของเราเอง เราก็ต้องหมั่นมีน้ำใจสั่งสมบุญทั้งบุญทั้งทานศีลภาวนาให้มากๆแล้วอธิษฐานจิตล้อมกระเราชีวิตของตนเองให้หลุดพ้นจากวงจรนี้ทุกๆวันจ้า ลูกป่วยเป็นโรคลิ้นหัวใจโป่งพอง เลือดเลี้ยงหัวใจไม่สม่ำเสมอเป็นตะคริวที่หัวใจแทบเอาชีวิตไม่รอด เพราะกรรมกรรมเจ้าชู้ในอดีตสมัยที่เกิดเป็นผู้ชายดังกล่าว ที่ทำให้ผู้หญิงเจ็บช้ำน้ำใจนำมาส่งผล ร่วมกับกรรมฆ่าสัตว์ทำอาหารจ้า แต่หายได้เพราะบุญที่เคยสร้างไว้กับหมู่คณะในอดีตมาส่งผลจ้า ลูกประสบอุบัติเหตุที่ศีรษะถึงสองครั้ง ครั้งที่สองมีอาการชาที่ขาจนเดินไม่ได้พอแก้บนก็หายเพราะ กรรมฆ่าสัตว์ทำอาหารในอดีตเช่นทุบศีรษะสัตว์มารวมกับกรรมที่เคยไปล่ามขาสัตว์เอาไว้ จนมันทรมานในสมัยที่เกิดในสังคมเกษตรกรรมมาส่งผลจ้า ที่หายได้ก็เพราะ หมดกรรมพอดีไม่เกี่ยวกับการแก้บนจ้า บ้านเรือนไทยรวมทั้งเด็กและคนแก่ที่ลูกเห็นนั้นก็คือ พรหมเทวาแถวนั้นจะเรียกว่าชาวลับแลก็ได้ เขาจะมาอนุโมทนาที่ตัวลูกมาสร้างบุญ ที่ตัวลูกเห็นได้เพราะบุญที่เกิดจากการทำสมาธิมาในอดีตมาส่งผลในจังหวะนั้นพอดีจ้ะ ชาวลับแลคืออดีตมนุษย์ที่สร้างบุญแบบทั่วๆไปตามประเพณีเช่น ใครชวนทำบุญก็ทำใครชวนไปวัดก็ไปตามเรื่องตามราว ไปถึงแล้วเขาชวนทำบุญก็เอาเงินใส่ซองสิบบาทบ้างยี่สิบบาทบ้างหนึ่งร้อยบาทบ้าง ใส่ซองร่วมบุญกับเขาเป็นต้นจ้า ใครทำอย่างนี้ก็เตรียมตัวได้แล้วจ้าไปเป็นชาวลับแล กลางคืนเห็นวิมานกลางวันเห็นสุขางั้น มาส่งผลให้มาเป็นภูมิเทวาที่มีวิมานหรือบ้านที่มีลักษณะคล้ายมนุษย์อยู่บนพื้นดินเป็นหมู่บ้านหรือชุมชนจ้ามีอยู่ทั่วๆไปแล้วจ้า น้องเขยลูกประสบอุบัติเหตุมอเตอร์ไซค์ชนรถปิกอัพและตกน้ำตายเพราะ กรรมในอดีตมาดื่มเหล้าจนเมาแล้วก็ทะเลาะวิวาทจึงคู่กรณีเสียชีวิตมาส่งผลจ้า น้องเขยไม่ได้มารับกรรมแทนพ่อดังที่พ่อบอก เพราะกรรมใครก็กรรมมันจะมารับแทนกันไม่ได้จ้า ทันไหมจ้า ตายแล้วก็ถูกเจ้าหน้าที่พาตัวไปเลยจ้าพาไปเลยยมโลกของมหานรกขุมห้า และถูกพิพากษาถูกกรอกน้ำทองแดงร้อนอยู่มีความทุกข์ทรมานมากด้วยกรรมดื่มสุราจ้า เพราะนั้นที่ ให้ ห้ามโฆษณานั้นดีมากเลยหมายครูวิทยาชื่นชมอนุโมทนา ดีที่สุดที่ดีกว่าดีมากคือเลิกผลิตปิดโรงงานสุราไปเลย แล้วก็เลิกขายไม่ว่าสุรานอกสุราใน ได้รับบุญที่ทิศไปให้แล้วก็ได้รับลดหย่อนผ่อนโทษลงมาจ้า เขาอยากให้ช่วยอุทิศบุญไปให้เยอะๆเพราะตอนนี้ บอกว่าเข็ดแล้วทรมานเหลือเกินอยากพ้นกรรมอยากทันทรมานมากจ้ะ คุณพ่อแม่ตัวลูกและลูกสาวสร้างบารมีกับหมู่คณะมาแบบกองเสบียง แต่คุณพ่อแม่บางชาติก็เจอหมู่คณะบางชาติก็ไม่เจอกันเพราะท่านทำบุญตามอารมณ์จ้ะ มีอารมณ์ก็ทำไม่มีอารมณ์อยากทำก็ไม่ทำ ทั้งๆที่มีความพร้อมที่จะทำ ตัวลูกและลูกสาวก็เช่นเดียวกันส่วนที่ในชาตินี้พระเจ้าหมู่คณะนานสิบห้าปีเพราะ บุญที่ทำกับหมู่คณะในอดีตมาไม่สม่ำเสมอ กับเมื่อปัจจุบันเมื่อกระทบกระทั่งกับบางคนในหมู่คณะแล้วก็น้อยใจเลยพลัดกันไปจ้า ผังนี้ติดตัวมา ตัวลูกเป็นกุลธิดาติดต่อกันมาหลายชาติแล้ว แต่ก็เคยมีบุญบวชระยะสั้นอยู่บ้างสมัยเป็นผู้ชายแต่เนิ่นนานมาหลายกัปแล้วจ้า พุทธนานที่ผ่านมาก็เป็นกุลธิดาได้มาทำบุญกับหมู่คณะแบบมาบ้างไม่มาบ้างไม่สม่ำเสมอ การปฏิบัติธรรมก็จึงไม่ค่อยจะมีผลก้าวหน้าแต่ใด จึงพลัดไปเกิดเป็นเทพธิดาที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์เฟสสามจ้า ถ้าอยากเกิดเป็นผู้ชายได้บวชลูกก็จะต้องรักษาศีลแปดประพฤติพรหมจรรย์จนตลอดชีวิต และอธิษฐานจิตทุกวันทุกครั้งที่สั่งสมบุญจ้า พระอาจารย์ตัวลูก พุทธนาที่ผ่านมาก็ได้เป็นทหารพระราชาองค์ที่ออกบวช ได้ออกบวชตามพระราชาเมื่อบวชแล้วก็ทำหน้าที่เผยแผ่จนตลอดชีวิต มีผลการปฏิบัติธรรมได้เข้าถึงองค์พระภายในตัวรอดกลับดุสิตบุรีได้ ลงมาสร้างบารมีได้สองรอบจ้าเมื่อพุทธนามที่ผ่านมาก็ได้เป็นพระอาจารย์อบรมสั่งสอนตัวลูกมาจ้า ชาตินี้มาเจอกันแล้วก็ให้ตั้งใจสร้างบารมีเต็มที่ในทุกบุญ เราอธิษฐานจิตตามติดไปดุสิตบุรีวงมนต์วิเศษเขตบรมโพธิสัตว์อย่าได้พลัดกันเลยจ้า
No one escapes the law of karma. Belief in cause and effect means belief in the law of karma.